เฮ้ย ว้ายวัดไหมน่ะ เอ้ยไม่โดนตั้งนั้นเลยโดน40ตายแล้วมันจะจับตาย
ปะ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 
ปล่อยไปแล้วไปแล้ว มาอาจารย์แดงมาแล้วเฮียอาจารย์แดงมาแล้วสัตว์
มากับเลวัดเอี้ย
โคตรเหมือนเลยเฮีย เฮียอาจารย์แดงไอ้สัตว์
ไอ้เซิร์ฟคนเยอะจังวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียกี่คนวะเนี่ย
คนดีเขา
มันตามอาจารย์แดงมาเนี่ยพาอาจารย์แดง <laughs> อาจารย์แดงเฮียพาอาจารย์แดงบวกหน่อยสิ
แล้วปิดไปยังไงวะ
ไม่รู้เนี่ยเราไม่เห็นคุณพูดเป็นไหมอ่ะบัญชีแม่งกากเลยเนี่ย
คืออายุไม่ถึง
ไอ้สัสตัวจริงแกจะเหงาเหงือกกันแล้วไอ้เหี้ย ท่านผู้เจริญไอ้เหี้ยไอ้โปรแหกอะไรสัสเอ้ย ไอ้ดำอุ้ย ไอ้เหี้ยพ่อ ไอ้เหี้ยตายเลยไอ้เหี้ย
ที่จะหนีเขาแม่งโดนยิง
ไอ้เหี้ยหมวกไหนดีว่าหมวกไหนดีว่าอาจารย์แดงที่ควรจะใส่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เห็นเรือไหมเปิดแผนที่เห็นเรือไหมเห็นกระโหลกไหมกระโหลกไหมเห็นกระโหลกไหมเห็นกระโหลกไหม
อะไรเหี้ยอาจารย์แดงมาแล้วสัตว์มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหน กูเอารอแล้วมึงไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไอ้
ไอ้หนุ่ม
ไอ้นั่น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 
โดนกูบักเด้อโดน เอาแล้วกูไม่ลงวะไอ้เหี้ย ตาย นี่เฮ้ยขออนุญาตจับนะครับ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย
เนี่ย
มือคนหนึ่งไหมมือคนหนึ่งไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เปิดศึกไอ้เหี้ยนี่เปิดศึกไอ้เหี้ยนี่เปิดศึกตายเฮ้ยแดงแดงอะไรแดงกูอาจารย์แดงเออยิงกูยิงกูเหี้ยอะไรสัตว์
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร ฮึบนี่ไงโอ้โหนี่ headshot ไอ้เหี้ย
เหี้ยมาดิ
ขออนุญาตจับอีกรอบหนึ่งนะครับขออนุญาตจับกลุ่ม
เหี้ยเนี่ย
เลยวัดกูไอ้เหี้ยจานแดงนี่จากเป้าไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่นะเว้ย
ว้าย
เฮ้ยจะยืนยังจะไปทีหลังเอ้า กูโดนอะไรวะ
เฮ้ยอะไรไงมันอยู่ในทุ่งมันอยู่ทุ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ากูเป็นอะไรตาย
เจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วไอ้เหี้ยกูเจอมึงแล้วกูเจอ
เอาเหี้ยแล้วกูเกิดไกลเลย
โอ้ยมันยิงกู
เรียบร้อย
ไปโดนไอ้เหี้ยไปแล้ว
ยังเสียงร้องโคตรคำควรอะไอ้เหี้ย
บุกป่าฝ่าดงผู้มารับอาจารย์แดงไอ้เหี้ย
อุ้ยหมาเหรออุ้ยตีหมาแล้ว My brother Family
ไม่ พวกกูไม่ใช่คนแล้วไอ้เหี้ยพวกกูมันอาชญากรไอ้เหี้ย
อาชญากรข้ามชาติเนี่ยข้ามยุคมายุคคาวบอย
อาชญากรคาวบอยเหี้ย
ไหนเอานี่ไปหาปนเอ้ยไปหาป่วนเมืองกันดีกว่าเอ้ย เหี้ยนี่เดี๋ยว sniper ไอ้เหี้ย พี่เบียร์พูดไว้ถ้า sniper นี่บอก เอาลูกกูลง เฮ้ยอาจารย์แดงขอบวก นี่มึงเฟี้ยวมากเลยวะ เฮ้ย ว้ายเหี้ย อะไรมึงอาตายมึงไอ้สัตว์
ตาย อ้าวกูตาย
ไม่นะเลยวัดกูตายแล้วกูตายเหี้ยอะไรมึงเฮ้ยเดี๋ยวตั้งหลักก่อนวัดมาล่ะวัดมาล่ะวัดมาล่ะ
เปิดเอารอครับ
วัดมาวัดไหมล่ะอ้า กูตายเหี้ย โอ้โหตีเลยสัตว์ สามคนดิเหี้ย
ชี วิตกูจะไม่มีแต่ทำนอกจากจะบวกกับคนเหรอวะเฮีย
เหี้ยเฮ้ยไปอาชญากรเดี๋ยวนะกูก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะท่อนผู้จอ เรือนเขียนไงวะอาวุจารีนไอ้เหี้ย กูก็พี่กูเขียนผิดไอ้สัตว์อาวุจารีนไอ้เหี้ย
เลย
เหี้ยลีนว่องลีนแม่ไงเหี้ยไปดีกว่า
มาคุยอะไรงงก็อะไรของมึงวะเฮียเบลอเบลอมีเบลอด้วย ไอ้สัตว์เลยวัดมาแล้วเฮีย
กูมาแล้วไอ้เหี้ยอาจารย์แดงมาแล้วสัตว์เฮ้ยเสียงปืนคือบ้านกูไอ้เหี้ย
เห็นไหมเต็มเลย
ทำเหี้ยอะไรกันอ่ะทำเหี้ยอะไรกันน่ะ ไอ้เบ้าไอ้เหี้ย โดนดิผู้หญิงไอ้ผู้หญิงฆ่ากู
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
สไนเปอร์สไนเปอร์อีสานเนี่ย
สไนเปอร์ไอ้สัตว์กูว่าคาวบอยอีสานนะไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
บอกแล้วอย่าบวก
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
ลากไม่ตา
เอาคุณ
ไม่ก็จะรอ
ไอ้เหี้ยอะไรวะกูชิบหายปล่อยจานแดงคนเดียวแล้วเฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ยกูดำน้ำหนี อาจารย์แดง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงตัวกู เอากูหาน้ำกูที่เชี่ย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 อู้
ไม่ได้ทำไมใช่ไหม
9% แล้วกูเหลือ 9% กูต้องรอดกูต้องรอดอาจารย์แดงดำน้ำหนีแล้วเหี้ยจะเจอจระเข้แล้วเหี้ย
อาจารย์
อุ้ยดำน้ำหนีตลอดกาลกูเป็นกบไอ้เหี้ยรู้จักว่ากลับมาไอ้สัตว์
ฝาแดง
กูกลับมา <laughs> กลับมาแดงไอ้เหี้ยไม่รู้ <laughs> ดำน้ำหนีหายตัวไปแล้วกูก่อนจะไปไอ้เหี้ย ทำกูแค้นมึงอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ
อยู่มาจากน้ำเนี่ย
กำเนิดจากน้ำมันรู้จักกับกูอะไอ้เหี้ยลักดันมึงไม่มึงอะ
น้ำปีอ่ะ
ดำหนีแล้วเนี่ยอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำเนี่ยความมืดไอ้เหี้ยหน่วยซิลไอ้สัตว์ SAS ไอ้เหี้ยกู Special Force ไอ้เหี้ยมาแล้วมึง Special Force ยูคาบอยเฮ้ยอยู่ไหนสัตว์
เจอเฮ้ยสไนเปอร์เนี่ย
ไอ้เหี้ย โดน47ไอ้เหี้ยตาย
ตาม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 ต่อต่อต่อ
ต่อที่ต่อเลยครับต่อครับ
บวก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 
เฮ้ยเอาเสื้อดำนี่อะไรมึงอะ โดนไอ้เหี้ย เอ้ยไม่โดนตั้งนั้นเลยโดน40ตาย
โดน โดนไอ้เหี้ยโอ้ยเห็นกู
เฮ้ยมัน จะจับมันจะจับ ไอ้เหี้ยอะไรแบบ ตาย ตายดิครับเหี้ยอาจารย์แดงสู้กับชนเผ่าอินเดียแดงไอ้เหี้ย
ตาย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 
โดนดิ เฮ้ยนัดเดียวนี่โดนใน40ไอ้เหี้ยนัดเดียวก็เอาครับ
ตายตายตาย
ตาย
โอ้ยยังได้หัวยังได้หัวยังได้หัว
เฮ้ย อะไรมึงโดนอีกโดนอีกครับ มันจะตายมันจะตายแล้วคุณตามล่ามัน
ตาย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 หมดตายหมด
เหี้ยดิ VIP เหรอ VIP เหรอฮะ
รอแล้วไอ้
VIP เหรออุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดครับ อุ้ย
เฮ้ยพวกกูรอเลยอ่ะ
ก็มาดิ มาดิ
นี่มันขี่ม้าแล้วอ่ะไอ้มันขี่ม้าเลย
โอ๊ ขี่ม้าเหรอขี่ม้าขาวอุ้ยหนีเหรอหนีเหรอหนีหรือตั้งหลักไม่หนีไม่หนีนี่หว่าสัตว์โอ้โหดูปากกูจะตาย
ตาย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 อุ้ยไม่ตายอ่ะ
โดนดิ52เข้าหัวอุ้ยว้า มึงคิดว่าเป็น VIP มึงเฟี้ยวมากเลยวะเอาเลย โอ้ friendly fire เย้ยไม่กันเลยแก เอาไม่ friendly ไม่ friendly fire หรอกไอ้เหี้ย
ตายตาย
ตายเลยวัดกูไอ้เหี้ยเฮ้ย friendly
ตายยังหมาไอ้
friendly ครับเฮ้ยคุณดูนี่คุณนี่มันเกิดคุณดูนี่นะ
เดี๋ยวไม่เกิด
เหี้ยอะไรมึงอะไอ้สัตว์เหี้ยอะไรมึงอะ กูคนโง่ ไม่ตายด้วยเหี้ย
ตายยังหมาไอ้เหี้ย
เบาหกนัด
เนี่ยกูต้องมาเตรียมของเหี้ยกูมีของดีอ่ะ อ๋อเราดู
เฮ้ยเหี้ยอุ้ย เข้าหัวเหี้ยนี่ Walking Dead ไอ้สัตว์ เอา
ลง เลย
เฮ้ยคุณฆ่าหัวว่ะ เชี่ยจับเฮ้ยคุณเราจะจับมันไหม
เอาดิเอาดิเหี้ยมีของดีด้วยมีของดีด้วย
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ถ้ามันอยู่ไหนวะที่ประเด็นนะ
เราก็ต้องตามหามัน
ไป
ไปเลย มันชื่ออะไรดีวะมาลิลูกพ่อ ลูกมันต่างหาก
โอ้ย
มาลิมาลิ
โอ้ย โคตรเหี้ยเลยชื่อมันนี้ ใช่ไหมเห็นแล้วตีนไหม
เฮ้ยส้นตีนเลยมันต้องมาหาตีนกันหน่อยแล้วเราเฮ้ยคุณ
เอ
มาลิ
้ย
โอ้มาลิไต่ถังได้ what the fuck อ๋อ
โอ้ยเหรอวะ
เหี้ยมาลิกูตายเหี้ย ไปคุณธนาคารดีกว่าคุณบนธนาคารดีกว่า
โคตรเหี้ยเลยจะรอดไหมเนี่ยเหี้ย
ยี่กูมาแล้วเอ้ยปรับเป็น friendly ก่อน คุณไอ้เชี่ยล้นไอ้เชี่ยล้นแม่งมันเอ้ยคุณจำมันได้ไหมไอ้เชี่ยล้นเนี่ย
ต้นไหนเอ้ย
ไอ้เชี่ยนี่เนี่ย
เฮ้ย
ไอ้แขนไม่ต้องชำระคุณกูกดตัวพีละเฮ้ย ไอ้เหี้ยหมด ความเป็นชีวิตมือเองเรียบร้อย เฮ้ย ไม่ว่าว่ะกูตายเหี้ยอุ้ยอย่างน้อยก็ได้แก้แค้นมึงแล้วไอ้โลนดูจากการแต่งตัวกูแล้วว่ากูไม่ใช่คนดีไอ้เหี้ยแท็กเอารอ อ๋อรอยเท้าวันอ๋อเป็นเบาะแสให้มันอยู่ล่าสุดอะถูกแล้วล่ะ
ที่นั่นก็ต้องอยู่ที่เด็ดที่เว้ยเรายังมีโอกาสใช่ไหม
เออใช่แต่เราแต่โอกาสเราอยู่ด้านหน้าแล้วคุณก็เห็นคำนี้ไหม
โอกาสดาวอะ
เฮ้ยเราเป็นคนแบบ คนมีเส้นมีสายไงรวยคุณรวยอะ
ถ้ามีระเบิดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยละตังก็ไม่มีแล้วตอนนี้ศูนย์เลยเนี่ยเกิดมาต้องทำสิ่งที่มันที่สุดสักครั้งในชีวิตไว้คุณ
เราจะเอาแต่ทองด้วยเราไม่เอาเงินด้วยเอาเงินแล้วแม่งเดี๋ยวคนมาฆ่าเราเว้ย
ได้ เอาแล้วเรียบร้อย ไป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  go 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 อุ้ยอ๋อเงินนี่โอ้ ทำไมตัวไม่เปิดนะเอ้ยเปิด
ขอเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
นี่กันนี่กันนี่กัน
เฮ้ยเสียงตีมาแล้ว โอ้ ตายมึงตายไม่นะกูน ไม่นะสหายข้า
เอารีบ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 เดี๋ยวรอ
เอ้ยรวบกูรวบเอาหมดเลยเอาหมดเลยสัตว์หมดเลย อร่อย คุณยิงดัก
เราไปธนาคารแล้วก็รีบออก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 
เอาหมดแล้วเอาหมดแล้วกูออกแล้ว
วิ่งมาวิ่งมาข้างหลังวิ่งมาข้างหลัง
14อันนี้ ออกดีสัตว์ออกแล้ว เฮ้ยมันดักกูอยู่ อันนี้ไอ้อ้อยกุลเหรอเฮ้ยหยอดได้เร็ว ตอด
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป เร็ว
เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยโดน104ครับ อาจารย์แดงว่าเขาเอ้ย เฮ้ยตามมันพี่อะไร ยิงม้าครับยิงตายเรียบร้อยม้ามันตายคุณสกัดขาไปได้แล้วไปดิไปไปไป
อยู่แล้วพี่อะไร
เอาไอ้เหี้ยว่าขาไงตัดไอ้ม้าเหี้ยเอเมอรี่ไอ้โง่ มึงจะแอคกับเหี้ยอะไรตัด
จะทองกี่ก้อนครับตอนนี้
14ไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่ดีเมีย
โคตรอิ่มเลยครับโอ้โอ้
เฮ้ยมาเลยมาเลย
เชี่ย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  มันดูน่าเศร้าในชีวิตเนาะ
น่าเศร้าไอ้เหี้ยนะ
เนาะเรามารังแกเขาไหมเนี่ย
โดนลูกยาพิษไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูมารังแกประชาชนไหมเนี่ยสัตว์
เอ้ยนี่ไงนี่ไงฟ้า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 
ปล่อยไปแล้วไปแล้ว <laughs>